คุณผู้ฟังครับ ไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นแค่เรื่องบ่อนคาสิโนล้ำแดนเนี่ย โอ้ย พอไปดูข้อมูลจริง มันไม่ใช่แค่จุดเดียว แต่มันมีถึง 17 จุด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 17 จุดที่อธิปไตยเราโดนเหยียบย่ำ แล้วล่าสุดนายกอนุทิน ทุบโต๊ะลั่น เตรียมเอาเรื่องนี้ไปขยายให้คนทั้งโลกได้รู้ความจริงที่ UN เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคุณผู้ฟัง จริง ๆ คือตอนแรกเราก็ฟังข่าวกันแค่ว่ามีบ่อนเขมรมันสร้างล้ำเข้ามาในแดนเราที่จังหวัดตราด แต่พอขุดลึกลงไป อือหือ มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับ เอาข้อมูลล่าสุดเลยนะ สดๆ ร้อนๆ เลย เมื่อเช้าวันที่ 20 กันยายน ปี พ.ศ. 2568 นี่เอง ที่จุดตรวจบ้านชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด มันมีการประชุมด่วนจี๋เลยครับ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา คือนั่งโต๊ะคุยกันซึ่งๆ หน้าเลย ฝ่ายเรานำทีมโดยนาวาเอกอุดม กุลศิริปัญโญ ท่านเป็นเสนาธิการของ กปชจต. หรือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ส่วนฝั่งกัมพูชาก็ส่งพลตรีซอกึมปะมา เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ของเขา ประเด็นที่คุยกันมันไม่ใช่แค่เรื่องบ่อนแล้วคุณผู้ฟัง แต่เป็นการล้างบางปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ชายแดนทั้งหมด ที่นับไปนับมามีมากถึง 17 จุด <laughs> 17 จุดเลยนะ แล้วไม่ได้คุยกันแค่ในห้องแอร์นะ เขาลงพื้นที่จริงเดินชี้กันเลยว่าตรงไหนของใคร ตรงไหนที่มันล้ำเส้นเข้ามา คิดดูดิครับว่าสถานการณ์มันตึงขนาดไหน แล้วท่าทีของกองทัพเราตอนนี้ บอกเลยว่าไม่มีอ่อนข้อ เมื่อวานนี้วันที่ 19 กันยายน ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ พลเรือเอกจีรพล ว่องวิทย์ แถลงชัดๆ เลย ชัดแบบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกแล้ว ว่าไอ้บ่อนเจ้าปัญหานั่นน่ะ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดเจรจา แต่บนโต๊ะเจรจามีทางเลือกให้สามทางเท่านั้น
ทางเลือกที่ 1 ทุบทิ้งให้หมด ไม่ต้องเหลือซาก ทางเลือกที่ 2 ถ้ายอมทุบทั้งหมดไม่ได้ ก็ต้องรื้อบางส่วนที่มันล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยออกไปซะ และทางเลือกสุดท้ายทางที่ 3 คือ ถ้ายังดื้อแพ่งอีก ก็ใช้อาคารร่วมกันไปเลย คนละครึ่งแบ่งกันไปเลย <laughs> คุณผู้ฟังว่ามันชัดเจนไหมล่ะครับ นี่คือการส่งสารที่แข็งกร้าวที่สุดแล้วว่า นี่คือแผ่นดินไทย คุณไม่มีสิทธิ์ เรื่องมันกำลังเข้มข้นขึ้นทุกชั่วโมงเลย ใครที่ไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมมีข้อมูลด่วนๆ มาอัปเดตจะได้ส่งตรงถึงคุณผู้ฟังทันที แล้วที่มันพีคไปกว่านั้นอีกนะคุณผู้ฟัง คือที่ประชุมของผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด เขามีมติเป็นเอกฉันท์เลยว่า ให้ปิดด่านต่อไปแบบไม่มีกำหนด ที่ชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ย ปิดตายไปก่อนเลย ทำไมถึงต้องปิด เหตุผลง่ายๆ ที่ฟังแล้วมันจี๊ดหัวใจคนไทยมาก เพราะที่ประชุมมองว่ากัมพูชายังคงเป็นภัยคุกคามต่อไทย โอ้โห คำนี้มันแรงนะ มันคือการประกาศกร้าวเลยว่า ตราบใดที่คุณยังทำตัวเป็นปัญหา อย่าหวังว่าจะมีการค้าขายหรือผ่อนปรนอะไรทั้งนั้น ไม่มีทาง ทางเสนาธิการ กปชจตาถึงกับต้องพาสื่อลงพื้นที่ไปดูให้เห็นกับตาเลยว่า ไอ้อาคารคาสิโนน่ะ มันสร้างทับแนวเขตแดนจริง ๆ แล้วเราก็ส่งหนังสือประท้วงไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร คือความเงียบ คือการเพิกเฉย มันเหมือนเขาไม่เห็นหัวเราเลยคุณผู้ฟัง ทีนี้พอเรื่องทางทหารมันแข็งกร้าวเบอร์นี้แล้วเนี่ย เรามาดูเกมการเมืองกันบ้างคุณผู้ฟัง เพราะงานนี้มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันที่ชายแดนแล้ว แต่มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องระดับโลก และคนที่ก้าวออกมารับหน้าเสือเรื่องนี้เต็มๆ ก็คือนายกรัฐมนตรีของเรา คุณอนุทิน ชาญวีรกูล
คือมันมีข่าวแว่วๆมาว่าทางนายกกัมพูชาน่ะเขาพยายามจะไปวิ่งเต้นไปล็อบบี้ให้นายกมาเลเซียเข้ามาเป็นคนกลางมาไกล่เกลี่ย เฮ้เฮ้เฮ้หยุดนะ เรื่องในบ้านเราเรื่องอธิปไตยของเราทำไมต้องให้คนอื่นมายุ่งด้วยล่ะครับ พอคุณอนุทินได้ยินเรื่องนี้เท่านั้นแหละ ท่านประกาศจุดยืนทันทีคำพูดนี่คมกริบเลยนะ ท่านบอกว่าไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยของประเทศไทยได้ จบไหมครับ สั้นๆ ง่าย ๆ แต่ได้ใจความ นี่แหละคือภาวะผู้นำที่คนไทยอยากเห็น คือการปกป้องศักดิ์ศรีของชาติแบบไม่มีเกียร์ถอย และที่มันเด็ดกว่านั้นคือ ภารกิจต่อไปของคุณอนุทินนี่แหละครับ คือมันมีแนวโน้มชัดเจนมากว่าท่านจะบินไปประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UN ที่ United States ด้วยตัวเอง ไปทำไมอ่ะทำไมเรื่องนี้มันต้องไปไกลถึง UN น่ะ คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าฝั่งกัมพูชาเขาเล่นเกมใต้ดิน เขาทำจดหมายไปฟ้องผู้นำ United States กล่าวหาว่าทหารไทยเนี่ยไปละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โอ้ย ฟังแล้วมันขึ้นเลยนะ คือตัวเองเป็นฝ่ายรุกล้ำเรา แต่ดันไปปั้นเรื่องฟ้องชาวโลกว่าเราเป็นคนผิด แบบนี้มันยอมกันไม่ได้แล้ว ดังนั้นการที่คุณอนุทินจะไป UN เนี่ยมันไม่ใช่การไปฟ้องร้องอะไรแบบเด็กๆนะครับ แต่มันคือการไปชี้แจงข้อเท็จจริงจากฝั่งไทย คือการไปกางแผนที่กางหลักฐานให้คนทั้งโลกเขาดูเลยว่า ใครกันแน่ที่กำลังทำผิด ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายถูกกระทำ มันคือการเดินเกมการทูตเชิงรุก คือการชิงลงมือก่อนที่จะถูกบิดเบือนข้อมูลไปมากกว่านี้ ทีนี้เรามาสรุปสถานการณ์ณวินาทีนี้กันนะคุณผู้ฟัง ให้เห็นภาพชัดๆเลย ตอนนี้มันเหมือนการคุมเชิงกันอยู่ 2 แนวรบ แนวรบแรกคือแนวรบในพื้นที่จริงที่ชายแดนตราด ทหารเรากับเขากำลังเจรจากันอยู่ แต่เบื้องหลังการเจรจานั้น กองทัพเราใช้มาตรการกดดันขั้นสูงสุดคือการปิดด่าน และเตรียมกำลังพลพร้อมรบเต็มพิกัด ย้ำว่าสถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุมนะครับ ยังไม่มีการปะทะ แต่บรรยากาศนี่บอกเลยว่าโคตรตึง ส่วนแนวรบที่ 2 คือแนวรบในเวทีโลก รัฐบาลไทยภายใต้การนำของคุณอนุทินกำลังจะเตรียมที่จะยกระดับการต่อสู้ครั้งนี้ จากเรื่องของสองประเทศ ให้กลายเป็นเรื่องที่ประชาคมโลกต้องรับรู้ สู้กันด้วยข้อมูล สู้กันด้วยความจริง
จากนี้ไปสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลยก็คือ ผลการเจรจา 17 จุดนั้นจะออกมาเป็นยังไง
ฝั่งกัมพูชาจะยอมถอย จะยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่มันล้ำแดนเราออกไปหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด ถ้าเรื่องนี้ถูกยกขึ้นไปบนเวที UN จริงๆ ท่าทีของนานาชาติจะเป็นยังไง นี่แหละครับคุณผู้ฟัง นี่คือการต่อสู้เพื่อแผ่นดินไทย เพื่ออธิปไตย และเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทยทุกคน การเจรจาก็ต้องทำไป แต่การเตรียมพร้อมและจุดยืนที่ชัดเจนสำคัญยิ่งกว่า วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าทั้งกองทัพและรัฐบาลของเราเอาจริงแค่ไหน หน้าที่ของพวกเราคนไทยตอนนี้คือการเกาะติดสถานการณ์ ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังทำงานอย่างหนักอยู่ที่ชายแดน และร่วมกันแสดงพลังให้โลกได้รู้ว่า คนไทยไม่ยอม